ทีนี้เออเนี่ยกำลังบ่าววันเขามีบ่าววันเขากับอันนี้นะครับเขาได้สุกแล้วนะน้องลืนนะครับเขาไม่กินสดแล้วมันก็เลยจัดให้นะครับ เดี๋ยวลองดูตอนนี้หั่นให้เขาอยู่ ร้อนร้อนร้อน กินด้วยก็ได้สวยกินนะ อันนี้หัวใจกินนะ
หัวใจ
ไม่ใส่ไม่นะกินให้ไม่อยากล้ม
ก็ว่าเขายังไม่ได้ล้าง
กินแน่
เออ
กินเข้าไป
เออกินอะไรก็เหมือนกับชอบแทงอ่ะ
อาม่ามีเป็นออกเกณฑ์อ่ะ
ชุดมั่งไหนลื่น ชุดมาช่วยสวยนะเออ เออนั่นแหละกินเลย
อืม
อืมกินแตงกินช้างหมากินเข้าไป มาลองดูว่าใครกินแซ่บกับกันนะคะพี่น้อง
แต่ก่อนเอาวันไม่เคยกินหรอก ไป ไอ้ย้อยเนี่ยเขาเลยหมื่นนึงเขาซื้อก็ของ
ได้ยังเว้ยนะ
ไม่ถูกเออเรื่องมากินน่ะดูเขาของสีลำเบ็ดเชียงหมด
หมาเขาอ่ะ
เดี๋ยวใจ
หมักเกียงหน้าพี่ก็หมักเหรอเหรอ ไอ้นั้นเล็กเล็ก เออเขาหวานนะ
สังหวะก้อย
ย่านั่นกินกับไตแล้วนั่นเอากินให้มัน คือรางวัลอ่ะ
อร่อย
อร่อย เขาบอกอร่อยนะครับ ไอ้ทงเขาให้ดุนดับพังกับหัว อืมนี่แหละ อย่างเธอเอาไปต้องเลยทีเลยทีนึงไว้นะ นะ
ก็ทำไมไม่กิน ถูกมา มาใส่ มีก็แน่ เด็กกามาเยาวแค่นะ
อืมกินกินอยู่กัน
เค็ม ต้องคน
อุปกรณ์พ่อมาแล้วนะพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เขาบางน้องเล่นว่ามันเค็ม
อืมนั่นเนื้อแบบเข้มแรงมันอยู่แบบว่าจุ่มน้ำให้เราก็ว่าเคี้ยววันนี้มันวันนี้กินที่ไหนก็เคี้ยวเกี้ยงก็เราเหมือนกูปอดหรอ
กล่องแก้ว
อืมชม คือว่าไม่หันตั้งที่ยังนะ จ่อยเหมือนพวกเราซื้อมา ทั้งหมด เขาบอกว่าตอนบ่าววันมาอยู่ด้วยนะทำไมชมจ้าอ่าทำไมบ่าววันผอมจังวะแต่เราทำอะไรบ้างมั้ง
เขาทำงานหนัก
ตั้งแต่วันกลางคืนเลยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ก็มาสุ่มไล่ล่างจ้า เพิ่งมาสวงมาตัวมัวนี่มันเป็นครีมจ้า
อืม เอ๊ะพวกขายาวก็มาเอาตั้งที่ยังอ่ะมีนั่งเตย ยังไง
อืม
อันอันหมอกนั่นมันต้องมองขึ้นยังไปนะ ลูกต้มแบบนั้น
สิบโมง มอทน หนึ่งโมง
ผมเป็นจะได้ให้
เขาเขเขาก็ให้อ่ะ หาจ้าง
กินนะกิน
หาจ้างเป็นกลางคันนะห้องไหมคะจุดปอด มันไล่ล่ามจ้าพี่เอง
อือหือ
เอาให้หน่อยเอามาต้มกันจ้า
อืม สั่งกินด้วยไม่สั่งบ้าง อืม นึกกี่หนังเนี่ย
นาลำพิษ
หลายหน้าที่นะ คือหันอะไรหน้าที่เนี่ย
อือฮึ
อย่าลืม ค่ะ
อันนี้ก็มาเกี่ยวแหละ อะไรคำพูดเขียวแมงค่ะ หนักอะไรไหมน้องเลย
เลี้ยงเลย
เจอเราก็ใครอยู่เลี้ยงมาได้เลย
น่ะ
เอาคนมันลำนะ อยู่ต้วยก็ขาวหรอ มือก็ลำ ไม่ใช่คนผิวพรรณขาว คนดำ คนรูปร่างใหญ่
อารมณ์คำว่าเป็นแง่แต่ของมัน
ห้างกับเรียนทางแรเมลมันเป็นอีหยังกับมั่ว
กับให้มอง
เปิ้นเรียกอะไรเขาขายโมงในกลางบ้าน
อ๋อลูกโคชื่อพวกเขียวไว้ตายนะ
มันดังเข้าตรงไหนอ่ะ
เขาติดตามเป็นเหตุการณ์เมืองแรงหัน
แม่เนี่ยเพชร เพชรมันเปิดแล้ว
อ๋อเป็นจูดีร้านที่ไอ้ปังนั่นนะเลยเขาเขาอันเขายื้อกันมาเนี่ย
อืม แล้ว
อะไรเขาไล่มา
ว่านั่นนะ
อืม
อืมเขามาวันที่เก้าเก้า
ขอโทษนะมันติดฟันอ่ะ
เขามาแค่นั้น
จู้บาฮือพี่เอง
เขาไล่
มันแล้วนะมาชิมานะ
จู้บาฮือ
ว่าเราก็มาชิว่านั่น
พูด
มาชิมานะพูดนั่น
ฮะ
ฮะ จูดีร้าน
มาชิมานะ
นั่นแล้วอ่ะ
ร้านลอยก็ไรอะ
บาฮือ
น่าดี
เป็นพักเทศเนี่ยน่ะ
มันเล่นอะไรอ่ะ คือเพชรเก่าเนี่ยมันเล่นแล้วหลง
อืม
เขากับเอ็นได้เพชรกับ
น้องไปแล้วใช่ไหมที
ก็ว่าผมได้นั่งนี่นะ
อืม
แล้วอะ
ก็ว่าผมได้นะ
สวัสดีค่ะลาพี่น้องลาพี่น้องไว้ก่อนค่ะกดติดตามชีวิตคนไตต่างแดนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
กดได้ไหม
พวกน่าสนยินได้แก
ก็เลยผล